มาแล้วครับพบกับลุงมานีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคนที่ขนนกไม่พอ แล้วอยากจะทำ quest หรืออยากจะ up level ตัวเองต่อนะ ก็ให้กดเข้าไปตรง stage ที่จะเล่นนั่นแหละนะครับจะมีคำว่า วิดีโออยู่นะครับพอกดเข้าไปดูวิดีโอปุ๊บเนี่ย มันจะมีขีดอยู่ขีดหนึ่งนะครับก็ให้ดูวิดีโอจนผ่านขีดนั้นไปนิดนึงนะครับแล้วก็กดออกเลย ก็จะได้รับ ขนนกไปอีก20ขนแบบนี้เอาไว้ up เวลหรือทำ quest ที่น้องยังทำไม่สำเร็จต่อได้นะครับ สามารถรับได้กันแบบหลายครั้งนะครับแต่ไม่แน่ใจว่า ได้กี่ครั้งสำหรับการดูวิดีโออาจจะหมดนะครับก็ ใครที่หาขนนกไม่ได้หรือแลกตัว F แล้วหมดไปแล้วอะไรเงี้ยก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับตอนนี้กลับไปย้อนไปดูนิดนึงนะครับ อันนี้คือ จะตีให้ครบก่อนนะครับเดี๋ยวตีให้ครบปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวจะเห็นคำว่าวิดีโอขึ้นเพราะตอนเนี้ย เรามันมีขนนกยังเหลืออยู่นะครับ เบาเสียงนี้นิดนึง เดี๋ยวรีบดันรีบตีไปเลยแล้วกัน แตกแล้ว ได้5ดาวด้วย เดี๋ยวไปดูนะครับ สมมุติว่าเราจะตีด่านนี้ใช้ ครั้งละ4 3ครั้ง12มันยังพออยู่นะ อันนี้มันใช้น้อยเอาด่านที่เยอะเยอะเยอะ ด่านนี้ใช้เท่าไหร่ ด่านนี้ใช้ครั้งละ9ใช่ไหมครับ นี่เราจะตีได้แค่2นะ มันเหลือ2ครั้งพอดี เดี๋ยวไปแบบรวดเร็วเลยไปแบบรวดเร็วเลย ดันชาร์จ แล้วก็แช่เลยกดเลย กลับมาต่อกันนะครับพอเราตีไปขนนกเราศูนย์แล้วใช่ไหมครับพอเราจะ หาขนนกเพิ่มนะครับ ก็กดเข้าไปที่ stage ที่เราจะเล่นนะครับแล้วก็ กดลุย กดต่อไปอย่างนี้เห็นไหม มันจะขึ้นว่าขนนกไม่พอนะครับจะชมโฆษณาเพื่อรับขนนกฟรีที่ร้านค้าหรือไม่ นี่นะครับก็จะมีกำหนดอยู่5ครั้งนะครับก็ตรงนี้ใช้ไปแล้ว1นะครับ เราเห็นแล้วนะครับมีกำหนดอยู่5ครั้ง ถ้าเราจะใช้ตรงนี้เราก็กดฟรีแล้วก็ชมโฆษณาตรงนี้ไปแต่ว่า ลุงจะตัดนะครับเพราะว่าไม่สามารถเปิดได้นะครับเพราะนี้ลง YouTube นะครับเดี๋ยวจะผิดลิขสิทธิ์ซะนะครับ นะฮะ หยุดก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อย อย่าลืมนะครับตอนช่วงที่เราดูวิดีโอช่วงที่วิดีโอเดินไปมันจะมีขีดขาวๆเล็กๆนะครับ ใต้รูปลำโพงนะครับทางด้านซ้ายมือกรอบซ้ายด้านล่างนะครับ จะมีจุดขาวๆเล็กๆพอวิดีโอเลยผ่านตรงนั้นปุ๊บให้น้องกด X ได้เลยนะครับบนขวามือ X ขวามือบนนะครับ นะให้สังเกตที่ซ้ายจุดขาว นะครับช่วงที่วิดีโอเลื่อน แล้วก็ให้กดหยุดได้เลยนะครับก็จะได้รับอีก20ขนนกนะครับรับได้ทั้งหมด5ครั้งก็ประมาณ100ขนด้วยกันนะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้ ก็สามารถเอาขนนก มาตีเก็บ สิ่งที่ เราจะทำได้นะไม่ว่าจะทำ quest หรือทำอะไรเอามีการ bug เกิดขึ้นนะครับ แหมมีถ้าน้องๆเห็นดีๆนะเมื่อกี้นะขนนกมีการ bug เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวขึ้นไป40 39อะไรเมื่อกี้ สมมุติว่าเราอยากจะใช้ใน stage วิ่งก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็ไปรับมาแล้ว20ปุ๊บเราก็ไปตี stage วิ่งนะครับ เราตี stage วิ่งให้ดูก็ได้นะครับ นี่ใช้ขนนก20เห็นไหมครับเหลือ1 stage วิ่ง13วันนะครับก็สู้ๆนะครับขอให้ได้ตัว อุลตร้ากบอุลตร้ามา1ตัวนะครับ ก็ให้อยู่ติดอันดับ 6,000 ถึง 10,000 นะครับ ก็ได้แน่นอนนะไม่ยากครับ เพียงแค่เราพยายาม เข้ามาตีมันเรื่อยๆนะครับ อย่าให้เพื่อนในเกมเขาแซงไปไกลนะ แล้วก็อีกอย่างนึงคือเก็บสะสมขนนกไว้บ้างนะครับ เพราะในช่วงวันท้ายๆหลังๆเนี่ย คนในเกมเนี่ย จะเล่นกันเยอะมากนะครับ ก็ต้องเผื่อๆเหลือๆขนนกไว้บ้างนะครับ ส่วน stage วิ่งเนี่ย ถ้าอยากจะวิ่งได้ไกลแบบลุงนะครับ ก็ หาตัวชนะธาตุมานะ หาตัวชนะธาตุ ลุงใช้ธาตุไฟ นะครับเพราะ stage วิ่ง ใน รอบนี้มันเป็นธาตุไม้ stage วิ่งรอบนี้มันเป็นธาตุไม้เพราะนั้นก็ พยายามใช้ชนะธาตุนะครับ วิ่งไปแล้วครับ300กว่าแล้ว โดนโดนโดนเอาอัพเลือดขึ้นมาลุกขึ้นมา เหลือ6วิ5วิครับน่าจะได้แค่นี้ โอเคเรียบร้อยได้ไป 3,481 คะแนนครับ แล้วก็อัญมณีสีม่วงอีก105ครับ วันนี้ก็ มีคลิปดีๆมาแนะนำน้องเพียงเท่านี้สำหรับผู้ที่ขนนกไม่พอใช้ในเกม Line Ranger นั่นเองนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้ด้วยเจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไปแล้วครับจุ๊บๆ